เสาเอกออัจฉริยะนะครับ
ครับ
ก็ทัดดอกไม้ไว้ที่หูด้วยใช่ปะ
<chuckles> ปัญญา <chuckles>
ยางกันฟันยางกันฟันเออเสาเอกเสาเอกอยู่กับอาจารย์ได้กี่ไฟต์ละ
ก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สอง
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สองไฟต์แรกชนะใครอยู่นี่
เออชนะเพชรเพลินครับ
อ่าฮะโอ้ก็ขาดเลยนะ
ครับ <chuckles>
วันนั้นนะนะครับแล้วก็ไฟต์นี้ไฟต์ที่สองที่อยู่กับอาจารย์สุรัตน์แล้วก็เปลี่ยนเป็นออัจฉริยะนี่กี่ไฟต์ละ
ครับ ไฟต์นี้ก็ไฟต์ที่สองครับ
เอาไฟต์ที่สองเหมือนกันก็ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับไฟต์ต่อไปเจอใครครับ
ครับ ครับ เจอกับดีเซลเล็กครับ
ดีเซลเล็กเคยต่อยปะ
เคยครับครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียวเหรอ
ครับ เคยครั้งเดียวครับ
ที่รังสิต
ที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนิน
ตอนเอ่อของรายการเชฟอะครับ รายการใหญ่ครับ วันสถาปนาครับ
อ่า อ่าที่มีแจกเบนซ์
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วแล้วเสาโทเคยต่อยดีเซลปะ
ครับนี่เสาโทเคยต่อยก่อนครับ แล้วผมมาต่อยที่หลัง มาแพ้เสามามาแพ้เสาโทก็มาต่อยกับผม
เสา
ตอนนั้น
แต่ว่าที่ต่อยล่าสุดกับดีเซลคือเสาเสาโทนะ
ครับเสาโทครับครับผม
ที่ต่อยล่าสุดที่รังสิตนี่คือเสาโท
ใช่ใช่ครับ
อ่าเที่ยวนี้ก็โอ๊ยงงหมดแล้ว
<chuckles>
แล้วที่นี้ก็เป็นเสาเอกแต่เสาเอกเคยเจอกับดีเซลครั้งหนึ่งรายการใหญ่แจกเบนซ์ที่ราชดำเนินวันนั้นรูปเกมเป็นไงอ่ะ
ครับ ก็ก็ต่อยมาสูสีครับผม
อืม
ก็เบียดๆกันนะครับ <chuckles>
อืมแล้วสุดท้ายเป็น
ผมฝ่ายชนะครับ
ชนะ
ก
ขาดไห็มขึ้นยกห้าต่อแพงไหม
ก็ ต่อประมาณสามหนึ่งเนี่ยประมาณสามสี่หนึ่งประมาณนี้ผมต่อมาสามสี่หนึ่ง
อ่า รูปเกมยกห้าเขาขึ้นมาไล่ไล่ไล่แต่ว่าเรา
ครับแล้วก็ครับ
เราต้านอยู่
คุมได้ครับ
อ่าก็เป็นว่าเคยชนะมาครั้งหนึ่ง
ครับผม
เมื่อประมาณกี่ปีแล้วอ่ะ
ก็ตั้งแต่ปีประมาณได้ประมาณปีสองปีประมาณนี้ครับ
ประมาณปีสองปีคราวที่แล้วชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนั้นร้อยสิบเก้า
แล้วเที่ยวเนี้ย
เห็นว่าร้อยยี่สิบสองครับ
อ๋อใหญ่ขึ้นนะ
ครับ เพราะว่าเขาให้ป้องกันแชมป์
อืม
ครับผมว่า
เสาเอกเป็นแชมป์ร้อยยี่สิบสองอยู่เอ้ยเออดีเซลดีเซลเป็นเป็นแชมป์
อืมไอ้ดีเซลครับ ที่ชิงกับเสาโทครับ
อ่าอ่าดีเซลเป็นแชมป์เพราะได้มาจากเสาโท
ครับ
อ่าอ่าอ่าก็ก็ก็ดีเซลนี่ป้องกันแชมป์
ครับป้องกันแชมป์ครับ
โดยที่ว่าเสาโทก็ส่งเสาเอกไปต่อยแทน
ครับ ผมเป็นผู้ท้าชิง
<laughs> เออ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 ร้อยยี่สิบสอง
<chuckles> ครับ
ชกพิกัดจริงเท่าไหร่ครับก็ร้อยยี่สิบสอง
ก็ร้อยยี่สิบสองครับว่าผมขอเขาอยู่ครับว่าให้ต่ำมาหน่อยเพราะร้อยยี่สิบสองมันใหญ่ไป
อืม อืมเคยชกมากสุดพิกัดเท่าไหร่
มากสุดร้อยยี่สิบสามครับ ตอนนั้นเบ่งไปต่อยกับรณชัยร้อยยี่สิบสาม
อ๋อ อ่าถ้าร้อยยี่สิบสองใหญ่ไปนี่ถ้าแบบชอบชอบเลยต้องพิกัดเท่าไหร่ตอนคืน
ก็ตอนกลางคืนครับสิบแปดสิบเก้ากำลังดีครับ
สิบแปดสิบเก้าต่อยได้
ยี่สิบก็ได้
เออ
ยี่สิบก็ได้ครับ
โอ้โหนี่ก็เพิ่มไปอีกประมาณสามปอนด์ได้เลยนะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
นะครับ เป็นไงบ้างร่างกายปล้ำกับใครบ้างอยู่ที่นี่
ก็มีปล้ำกับตัวใหญ่ปล้ำพวกคมตักพวกเอต้าอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ปล้ำกับตัวใหญ่ครับ
อ่าแล้วก็กับเสาโทนี่ก็ก็ก็มีด้วย
ครับกาโซก็มีด้วยครับ
ครับร่างกายเข้าที่เข้าทางยังอยู่นี่หรือว่าเริ่มชินกับโปรแกรมการซ้อมยัง
ก็ ก็ชินแล้วพี่ ก็ ตอนมาแรกๆก็อาจจะเมื่อยไม่สบายหน่อยแต่มาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเป็นไรแล้วครับ
อืม ปรับตัวอยู่นานไหม
ก็นานอยู่นิดนึง
เออแต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ครับ ปีนี้เขาจะเข้ายี่สิบห้าแล้วครับ
อือฮึโอ้ยังได้อีกหลายปีนะครับเป็นไงบ้างเจอกับดีเซลก็เหมือนเดิมชิงจังหวะ
ก็ถ้าชิงกันน่าน่าจะมันครับ แต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเวทนิดนึง
อืม
เขาอาจจะใหญ่หน่อยครับ
ก็ลักษณะเดิมมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมไฟต์นี้ที่อาจารย์ขออาจารย์แบบว่า
ครับแต่ ก็
ป้อนให้ไป
ก็เน้นเร็วให้เร็วกว่าเขาหน่อยครับ
ชิงออกก่อนเหรอ
เขาให้ออกก่อนครับให้เร็วกว่าหน่อยยังไงเขาก็เดิน
อ่าฮะ พี่เล็กว่าไงบ้างครับ
พี่เล็กก็ ก็เหมือนเดิมครับ ชนะก็มีฉีดให้อยู่ทุกไฟท์
อืม
เขาต่อยต่อยให้เต็มที่ครับ
ขั้นต่ำ
แสนหนึ่งครับ
ขั้นต่ำแสนหนึ่งช่วงหลังเสาเอกมีชนะใครแพ้ใครบ้างอะ
ครับ ก็ มีตั้งแต่ประมาณสองปีก็มีแพ้อยู่แค่รณชัยประมาณสิบเอ็ดไฟต์แล้ว แพ้แค่รณชัยไฟต์เดียวครับ
อ่า สองปีสิบเอ็ดไฟต์แพ้รณชัยแค่ไฟต์เดียว
ไฟต์เดียวครับ
นะครับอ่ะฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามเสาเอกนะครับวันที่ยี่สิบสี่ก็จะเอาแชมป์มาให้ได้ครับ แต่แค่แต่กู้หน้าให้เสาโทครับผม
อ่าปกติเอ้ยก่อนหน้านี้เคยเป็นแชมป์อะไรบ้างอะ
เป็นแชมป์ราชดำเนินครับร้อยยี่สิบสองครับที่
ร้อยยี่สิบสองราชดำเนิน
ราชดำเนินครับ
วันนั้นชนะ
ชนะไอ้เทพศิลป์ครับ
ครับแล้วมีอีกไหม
แล้วก็มี รุ่นร้อยสิบสองครับ
ครับ
ตอนนั้นต่อยกับสองไม่แดง
อือ
มีสองเส้นครับ รุ่นร้อยสิบสองกับร้อยยี่สิบสอง
ร้อยสิบสองของราชดำเนินเหมือนกัน
ของราชดำเนินเหมือนกันครับครับ
แล้วที่แบบว่าชิงแล้วก็ไม่ได้เคยมีไหม
ไม่ไม่เคยครับ
เอาแสดงว่าเรา
มีแต่ชิงแล้วได้เลยครับ
อ่าถ้าชกเข็มขัดอ่าไฟที่มีเข็มขัดนี่ยังไม่เคยพลาดเนาะ
นี่ไม่เคยพลาด
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสุดท้ายฝากไว้ด้วยนะครับพักยกเอกชุมพรเอาไว้ออกตัวหน่อย add ไลน์ไปนะครับ at เอ อี เค แปดหก ครับใส่ at ข้างหน้าตัว A ตามด้วยตัว E แล้วตามด้วยตัว K นะครับใส่เลขแปดกับเลขหกเข้าไปครับเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของความมั่นคง ผมการันตีให้เองล้านเปอร์เซ็นต์พักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติฝากไว้ด้วยนะครับ at เอ อี เค แปดหก ขอบคุณและสวัสดีครับ